สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ ฟ้าวันใหม่แล้วก็OB'Roadสำหรับเทปพิเศษ
ครับ
วันนี้
เพราะว่าเราเป็นเทปส่งท้ายปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าวันที่ 3วันที่ออกอากาศนี่คือ30มกราคม30ธันวาคม2557อาจารย์ครับ
ต้อนรับปีใหม่ ใช่ครับคนกำลังเตรียมส่งสั่งลาปีเก่าแล้วก็จะข้ามปีใหม่กันเช่นเดียวกันกับรายการของเรา
สั่งลาปีเก่าแล้ว ครับ แป๊บเดียวก็จะข้ามปีแล้วนะ
เร็วๆมากเร็วมากฮะ
ฮะ
แป๊บเดียวผ่านปีแป๊บเดียวก็อย่างที่บอกอันนี้พูดความจริงผมไปบวชแป๊บเดียวคิดว่านานเดือนหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวออกมาสึกออกมาแล้วอะ
ครับ
ป่านนี้คุณออฟก็
เทปนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าข้อเท็จจริงคืออาจารย์กบเพิ่งศึกมาเมื่อวานนี้เองส่วนผมเนี่ย
สึกมาเมื่อวานนี้เลยฮะ กำลังจะ
พรุ่งนี้จะไปบวช
ก็เลยต้องมาเจอกันก่อน
มาเจอกันก่อนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหลวงพี่นะครับ
ครับ
หลวงพี
จ่ริงๆก็เป็นฆราวาสเหมือนกันแหละแต่เป็นอะไรนะเป็นทิศแล้ว
กบ ฮะ เป็นทิศแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอาจจะเป็นหลวงพี่ไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่สิ้นเดือนเนี่ย
วันที่วันสองวัน
คุณก็จะเป็นหลวงพี่แต่ว่าผมว่าเป็นรายการเดียวนะที่พิธีกรทั้งคู่บวชนะหรือเปล่าอานิสงส์แรงนะ
ฮะ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นใครดูรายการเราเนี่ย รับรองว่าได้บุญแน่นอน
โอ้อานิสงส์ก็เอาบุญมาฝากครับเดี๋ยวก็
นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่อง สนุกสนุกของรายการเราเนี่ยต้องถามอาจารย์นิดนึงว่า
ครับ
ไปบวชมาเป็นไงบ้างฮะเพราะว่ารายการวันนี้เนี่ย ผมอาจจะสึกแล้วนะวันที่ถ่ายรายการเนี่ยแต่ว่าผมคงไม่มีโอกาสมาเล่าบรรยากาศ
ก็ไล่ปีใหม่แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งละ ใช่ครับ
ต้องถามอาจารย์กบว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
เพราะว่า ช่วงนั้นทุกคนคงเฉลิมฉลองกันแล้วนะฮะแต่ว่าก็เล่าให้ฟังว่าการไปบวชเนี่ยหนึ่งก็คือพอไปแล้วพูดจริงๆก็อยากบวชอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ครับ ฮะ
ยิ่งไปฟังพระอาจารย์ท่านพูดนะถ้าพูดแล้วผมว่าทุกคนต้องบวชการได้เกิดเป็นมนุษย์
ครับ อืม
ยาก เพราะอาจจะเป็นปูเป็นเต่าถูกไหมความเชื่อ
เป็นปู่ฮะ
เป็นปูเป็นเต่าโง่เง่าเต่าตุ่นอยู่อย่างเงี้ยโคกระบืออ่ะ
<laughs> นี่บวชเรียนแล้วนะครับ
<laughs> อ้าวพูดผิดตรงไหนครับเป็นปูเป็นเต่าเป็นโคเป็นกระบือสุกรสุนัขใช่ไหม
ฮะฮะ
เกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยากแล้วแล้วต้องเกิดเป็นผู้ชายด้วย
ครับ
อาการครบ32ไม่บ้าใบ้มือกุดเท้ากุด
ไม่มีอาการผิดปกติสมประกอบทุกอย่าง
ใช่
อืม
และต้องเกิดมาพบกับพระพุทธศาสนาถ้าเราไปเกิดประเทศอื่นซึ่งเป็นศาสนาอื่นเราก็ไม่ได้บวชใช่ไหม
ถูกต้อง
นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนกับเต่าตาบอด100 ปีโผล่หัวขึ้นมาพ้นน้ำหนหนึ่งแล้วเชือกหล่นลงมาคล้องคอพอดีนั่นคือโอกาสของการได้บวชนั่นแปลว่าคุณจะต้องใช้โอกาสนั้นให้คุ้ม
เล่าคร่าวๆนิดนึงได้ไหมอยากรู้อ่ะ
โอ้โหก็หนึ่งคือสวนโมกข์นี่คือสุดยอดของแก่นศาสนาพุทธแล้วไม่ต้องพูดถึงท่านพุทธทาส
ครับ ฮะ ฮะ
สองพอบวชเสร็จเนี่ยศึกษาที่วัดอยู่ประมาณ10 วัน
ครับ
ก็แก่นของศาสนาพุทธ นะจากพุทธทาสแล้วก็ไปที่สวนโมกข์นานาชาติซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการนั่งภาวนาอานาปานสติเดี๋ยวคุณจะต้องทราบคืออะไรพูดง่ายๆก็คือเจริญวิปัสสนากรรมฐานสุดยอดแล้วแล้วฝรั่งเนี่ยเขามาเรียนกันนะที่เนี่ย
ครับ อืม
10 วันที่นั่นสุดยอดอีกอย่างคือมีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติคุณเป็นพระลงบ่อน้ำร้อนนะ ถูกต้องด้วยนะเพราะว่าเป็นบ่ออยู่ในสวนโมกข์
อ๋อ
แต่ที่นั่นผมว่าคุณอาจจะลำบากนิดนึง
แล้วเวลาลงชุดอะไรอาจารย์โทษครับ
ชุดพระสิพระเขาจะมีผ้าอาบน้ำคุณจะไปใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้นะ
อ่า อ่า
ก็ลงผ้าเหลืองเขาจะมีชุดสำหรับพูดง่ายๆเหมือนผ้าขาวม้าพระแต่เป็นสี
ครับครับ
จีวรก็ลงว่ายน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำลงแช่น้ำร้อนไม่ว่ายไม่ได้หรอกเพราะบ่อเล็กก็ต้องแช่น้ำร้อนเพราะเป็นน้ำร้อนธรรมชาติเป็นน้ำแร่
เนี่ย แล้วคุณไปไหว้มาสิ อ่า ฮะ ธรรมชาติ ครับ
และที่นั่น ถ้าชอบผักผมชอบผักที่นั่นอาหารทุกวันมื้อเดียวนะฮะที่สวนโมกนี่ฉันมื้อเดียวนะมื้อเช้า
มื้อเดียว
แต่ที่สวนโมกนานาชาติมื้อเดียวแล้วยังเป็นมังสวิรัติด้วย
อืม
แปลว่าคุณจะสุขภาพดีสุดๆผมนี่
กี่กิโลฮะ
ตอนไปเนี่ยตอนไป65วันนี้ณวันนี้กลับมานะฮะกิเลสหายไป5กิโลหรือ 58
จริงหรือเปล่า 7 โลที่ไม่ใช่5 กิโล65หรือ 58
50 7กิโลอ่ะ
7 กิโลนี่โอ้โห
ใช่ ผมถือว่าไม่ใช่น้ำหนักหายกิเลสหายไป
คือเดือนหนึ่ง7 กิโลเนี่ยผมว่าโปรแกรมลดน้ำหนักที่ไหนก็สู้ไม่ได้นะ
แล้วเป็นไปอย่างมีสุขภาพดีไม่ใช่ไปกินยา
สิ่งที่ได้จากการบวชเรียนคราวนี้จริงๆที่สำหรับอาจารย์กบคืออะไร
ก็คือรู้ว่าหนึ่งคือมนุษย์เกิดมาทำไม
ครับ
สองคนต่างจากมนุษย์ยังไง อย่างน้อยที่สุดเรา ได้บทเรียนออกมาจากคน
คนต่างจากมนุษย์ยังไง
เพราะเราควรจะต้องทุกคนเกิดเป็นคนได้แต่คนทุกคนไม่ใช่มนุษย์
ไม่ใช่มนุษย์
ฉะนั้นการไปศึกษาอย่างน้อยทำให้เราอย่างต่ำสุดคือเป็นมนุษย์แต่ถ้าคุณยังมีบุญวาสนาได้อยู่ในผ้าเหลืองต่อคุณก็เจริญ ธรรมะไปสู่ความยั่งยืนของความสุขก็ได้
ไปสู่นิพพาน
ซึ่งนิพพานไม่ได้แปลว่าตายนิพพานแปลว่า ขาวสะอาดและเย็นเพราะฉะนั้นคุณอาจจะนิพพานโดยที่ไม่ต้องตายก็ได้
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังจะไปบวชไปอีก2 วันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมตามตรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถามอาจารย์กบก็เพราะว่าถามในฐานะ เป็นรุ่นต่อไปนะฮะแล้วก็อยากทราบข้อมูลแต่จริงๆแล้วก็อยากให้
อาจจะไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะร่วมสำนักเดียวกันแหละและอย่างนะผมไปถึงผมเพิ่งรู้ที่สวนโมกเนี่ยไม่ค่อยมีการบวชพระนะพระที่จำวัดกันอยู่เนี่ยมาจากที่อื่นนะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นลูกสวนโมกแท้ๆเกิดที่นั่นผมก็เป็นลูกสวนโมกที่บวชที่นั่นเกิดที่นั่น
ถ้าใครอยากจะบวชต้อนรับปีใหม่ก็ไปได้เลย
มีลูกชาย สามีพี่ชายก็บอกด้วยนะครับผมว่าเป็นความคุ้มค่าอย่างมาก
ส่งไปได้เลย คุ้มนะ
คุณเองผมเองก็ไม่ว่างหรอกเดือนหนึ่งแต่ผมหักดิบไปแล้วถือว่ายังไงก็คุ้มเกินคุ้มที่ได้ไป
คุ้มไหมถามจริงๆ
คุ้มเกินคุ้มอ่ะเอาเงี้ยไม่มีอีกแล้วชีวิตนี้บอกเลยจริงๆครับ
จริงนะ อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยเพราะว่าตัวผมยังไงก็ไปอยู่แล้วแต่อาจารย์กบเนี่ยเป็นคนที่บวชมาแล้วผ่านมาแล้ว1
ครับ ครับ
เดือนแล้วยืนยันว่าคุ้มแน่นอน
ใช่ครับ ใช่คุ้มค่ามากๆในทั้งทุกๆด้านทั้งการศึกษาและโอกาสต่างๆครับ
โอ้ดีมากเลยครับงั้นเดี๋ยวเราต้องมาคุยเรื่องรายการนิดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ทิ้งผมไป1
กลับมาทางโลกหน่อย
เดือน
ผมก็แอบดู Facebook
<laughs> ไม่ค่อยมีใครตามผมเลย
Instagram อยู่เหมือนกัน Instagram เหมือนกันมีนี่ใช่ไหมอ่ะในโฆษณาหน่อยสิ Instagram ยัง
มี Instagram OB'Road กับ Facebook OB'Road ครับแต่ว่าเนื่องจากรายการเราก็
ครับ
มันถ่ายไปแล้วก็อาจจะมีการคล้ายๆ delay ของการ
อืม
ออกอากาศด้วยก็เลยบางทีก็ท่านผู้ชมก็อาจจะยัง
อ่าใช่ ไม่เป็นไรแต่ก็เป็นช่องทางในการติดตามถ้าไม่ได้ดูสด
ไม่ได้ตาม ไม่เป็นไร ได้ก็แจ้งเข้ามาได้นะว่าอยากให้เราไปที่ไหนร้านอาหารอะไรสถานที่ท่องเที่ยวอะไร
เพราะว่า ใช่ คุณไปสวนโมกนานาชาติบางสีไปทำมังสวิรัตินะ
ไปไหม ไปกระจานไปหาผมสิ
เออผมก็จะไปเยี่ยมท่านหลวงพี่
อา
เออ
จารย์ไปหาผม
เออดีเนาะเออเดี๋ยวบอกสถานีไปดูมังสวิรัติบ้างโอ้ยอาหารอร่อยอาหารใต้อะแต่ตอนเป็นพระพูดไม่ได้
ได้อาจารย์ไปหาผม ดีเลยครับ ฮะ แต่ว่าช่วงที่อาจารย์ไม่อยู่มาทั้งหมดเนี่ย
ตอนนี้พูดได้
ผมไปมาแล้วเราไปมาแล้วประมาณ12ที่นะ12 ร้าน
นะ เออผมไปประมาณครึ่งหนึ่งเพราะ ละทิ้งหนีไปบวช
อาจารย์ไปที่สุดท้ายเนี่ยครึ่งหนึ่งพอดี
<laughs> ฮะใช่
6ถึงร้านที่6ถูกไหมฮะ
โลเฮาส์
ร้านที่อาจารย์โชว์
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ซิกแพคพอดีเลย
วันนี้คุณทำไปอีกครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ผมทำไปครึ่งนึงผมเหนื่อยมากเลย
โอ้เยอะเนาะ ขอประทานโทษด้วยเหอะหนีไปทำบุญมาเนี่ยผมก็ห่วงทางโลกอยู่เหมือนกัน
ฮะ แต่ว่าที่เราไปมาแต่ละร้านท่านผู้ชมครับ รายการ OB'Road ตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นรายการที่ รายการเหมือนแนะนำอาหารนะครับแล้วก็ความน่าสนใจก็คือว่าสูตรอาหารที่แตกต่างในแต่ละร้าน
อืม ครับ
ร้านแรกที่เราไป จำได้ไหมฮะ
จำได้
หล่อ
หล่อและอร่อย
อันนี้เป็นสโลแกนที่อาจารย์คิดมาในเทปแรกเลยนะ
เพราะว่าเผอิญไปเทปแรกแขกเราหล่อหมดเลยไง
แขกหล่อด้วย
เออ
อาหารอร่อยด้วย
แต่ต้องอร่อยแน่นอนว่าเราทำรายการเนี่ยไม่อร่อยเราไม่เลือกก็คือหล่อและอร่อย
ฮะ ฮะ หล่อและอร่อยเป็นร้านฟาราเบล่า
ฟาราเบลล่ากลางกรุงเลยฮะ
กลางกรุงที่ถนนราชดำริ
ครับ
นะครับ
ก็เป็นสถานที่เก่าที่เรียกว่าราชกรีฑาสโมสรสนาม
ราชกีฬาสโมสร
ม้าเป็นบรรยากาศดีอยู่แล้วแต่ว่าจุดสำคัญคืออาหาร
ฮะ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ากลางกรุงจะมีต้นตำรับของอาหารที่น่าอร่อยแบบนี้จึงกลายเป็นเทปแรกของเราในการเปิดตัวรายการหล่อและอร่อย
ครับ เทปแรกของเรา นะครับ และอร่อยฮะตอนหลังมันไม่หล่อเพราะอาจารย์ไม่อยู่ผมคนเดียวผมเหงื่อท่วมเลยฮะ
เหรอ คุณหล่อตลอดอยู่แล้ว อ่าฮะ
ร้านฟาราเบล่าก็เป็นร้านที่เราไปนะครับแล้วก็เป็นร้านที่พี่ชายของผมคือคุณกอล์ฟ
ครับ
นะครับมีโอกาส ได้ไปพบพี่ชายแล้วก็ มาเล่าถึงเรื่องความเป็นมาแล้วไม่ได้มีแค่ฟาราเบล่า
ฮะ
มีทั้งชิงช้าชาลี
อ่าใช่
นะครับแล้วก็มีอาหารไทยในหลายพื้นที่
เป็นอาหารต้นตำรับหลายๆที่แล้วก็อย่างที่บอกคุณก๊อฟก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่น
ร่วมรุ่นกับอาจารย์นะฮะ
คุณอภิสิทธิ์ไม่เหรอ
อ๋อใช่
เออนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยนะ
ใช่ผมก็แปลกใจว่าเพื่อนร่วมรุ่นหัวหน้าผมนี่ดู
ใช่ไหม
หนุ่มมากเลยนะคนเดียว
ใช่ไหมมีเพื่อนร่วมรุ่นสองท่านที่มาร่วมรายการ
สองท่านฮะคุณคณิตสารสินด้วย
หล่อทั้งคู่เลย
คุณเป๊กฮะ
คุณพิสิทธิ์ก็หล่ออ้าว
รุ่นนี้เป็นยังไงไม่รู้
ถึงได้เป็นหล่อแต่อร่อยไง
ผมว่าสงสัยมันเป็นเรื่องของโรงเรียนนะครับสาธิตจุฬามันเป็นอย่างนี้
เอออ๋อ <laughs> เหมือนคุณใช่ไหม ก็สมควรครับเป็นเทปแรกที่ฟาราเบลล่า
ครับ ร้านที่สองไปไหนฮะ
ไปร้านปลาดิบ
โอ้ร้านนี้ผมชอบมากเลย
ผมคุ้นตรงนั้นมากเพราะกระทรวงการคลังคุณผมนอนเฝ้าอยู่เป็นเดือนนะ <laughs> พูดได้ไหมเนี่ยเอาจริงๆแต่มันคนละบรรยากาศกันไง
ได้ พูดมากเดี๋ยวเขาไม่ให้ออกนอกประเทศนะ
อ้าวนอนเฝ้ากระทรวงการคลังผิดไงเนี่ย <laughs> อ้าวแต่ว่ามันเปลี่ยนรสชาติไปเพราะว่าคราวนี้ไปเพื่ออาหารที่อร่อยแล้วก็มีที่มาแล้วก็เป็นอาหารที่ต้องบอกว่าสร้างสรรค์ด้วย
ฮะ ใช่ คั่วไก่ คั่วไก่ในสไตล์พิซซ่าญี่ปุ่น
ใช่
ครับจำได้ไหมฮะว่าเขาเรียกว่าอะไร
จำได้จำได้เพราะว่าทำคั่วไก่ก่อนแล้วก็มาทำคั่วไก่ที่เหมือนกับ
เอาบอกฮะ
ผมจะไปญี่ปุ่นพอดีไงกับพิซซ่าญี่ปุ่นจะมีแป้งแบบ
ใช่
ออกมา
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยคั่ว เรียบร้อยแล้วก็โปะลงไป
หลานคุณกสิทธิ์อ่ะ
ใช่หลานคุณสิทธิพิรม
แล้วคุณกสิทธิ์รู้ทุกอย่างเล่าเราไม่ต้องถามเลยช่วงนั้นน่ะท่านเล่าหมด
ฮะ แล้วก็มีวิธีการที่เราบอกถึงหลักการในการจัดโต๊ะอาหารของสถานทูต
อ่า ใช่ครับอย่าง
ใช่ไหมครับช้อน
รับแขกยังไง
อยู่ขวาเนี่ยช้อน3ส้อม3มีดอีก2
คิดเลยไม่ออกหยิบจากข้างนอกเข้ามา
ใช่
ผมจำแค่นี้หรือว่าคิดไม่ออกคือช้าไว้ดูข้าง
ใช่ ฮะ คือเทปนี้ก็จะเป็นการบอกเลยไงอย่างที่อาจารย์พูดถูกเลย
ๆ
อาหารกับช้อนส้อมเนี่ยเขาจะจัดไว้พอดีกันพอดี
เขาจัดมาให้เหมาะว่าปลาใช้อะไร
คืออะไรที่ลงอย่างแรกคุณก็หยิบข้างนอกอ่ะ
อืมใช่
พออย่างที่สองคุณหยิบอย่างอันที่สอง
ทีละคู่มาเรื่อยๆ
มันก็จะพอดี
พอดีใช่
แต่ถ้าเกิดใครไปหยิบก่อนเนี่ยมันจะเริ่มไม่ได้แล้วเพราะว่ามีดปลาไปตัดเนื้อ
สลับ เออ
มีดเนื้อไปตัดปลา
ก็ไม่ถนัด
มันไม่ได้
ซุปดันไปเจอซ่อม <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ฮะจำได้คือว่ามีการปลูกผัก
เออหลังร้าน
นะครับหลังร้าน
เกือบลืมแล้วร้านนี้เก๋มากเพราะว่านอกจากว่าสร้างสรรค์เมนูแล้วยังปลูกทุกอย่างเองเพื่อคุณภาพของวัตถุดิบ
ฮะ ใช่
มีการเวียนเอา พูดง่ายขี้ปลา
ขี้ปลามาเป็นปุ๋ยฮะ
มาเป็นปุ๋ย เออ
มาเป็นปุ๋ยแล้วก็ผักเนี่ยปลอดสารแน่นอน
ครับ
ผมว่าตรงนี้สำคัญเพราะว่า
ใช่
การให้ความสำคัญกับสุขภาพตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ของสังคมโลกเลยนะฮะ
ใช่
แล้วผมว่าถ้าอย่างที่เราเคยคุยในรายการว่าถ้าสามารถที่จะจำลอง
อืมอืม
ไอ้แบบตรงนี้ไปตามชุมชนหรือพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ผมไม่ต้องใช้พื้นที่มากเลย
1 ไร่เท่านั้นเอง
ใช่ที่ว่างเปล่าก็เยอะแยะ
ฮะ
รวมตัวกันทำ
ฮะ
นะแล้วก็อย่างที่บอกหลายคนเดี๋ยวนี้บางคนไม่กล้ารับประทานผักเพราะว่ายิ่งรับประทานมีสารพิษเยอะไง
ใช่
กลายเป็นงั้นไป
คือผมว่าอย่างสมมติภาคอีสาน
ฮะ
นะฮะจังหวัดยโสธรศรีสะเกษอุบลอะไรก็ว่าไปเนี่ย สมมติว่าตำบลละ1 ไร่นะ
ครับ
แล้วมีความชำนิชำนาญใน
อืม
การปลูกพืชผักหรือเลี้ยงปลาต่างชนิดกัน
ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ
ภูมิประเทศคุณทำไป
เออ บางที่อาจจะเลี้ยงกบก็ได้แล้วแต่
ใช่ไหมฮะ แล้วคุณทำให้ชัดเลยนะว่าคุณทำตรงนี้
ตรงนี้ปลูกเห็ดอะไรเงี้ย
แล้วคุณมีการใช้วัตถุดิบที่มันปลอดสารมีเทคโนโลยีที่เข้ามาเสริมในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าเนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะเป็นการสร้าง ไอ้โอท็อปชุมชนทางด้านอาหารนะ
อะไรนะ ก็หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งสวนอะไรก็ว่าไปหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผัก
ใช่ใช่ แล้วเป็นสิ่งที่มันไม่ต้องคิดมากไงคือเขาทำเป็นอยู่แล้ว
เพราะว่าผมว่าเชื่อว่าทุกหมู่บ้านต้องมีหมูหมากาไก่เลี้ยงอยู่แล้วอะเป็นธรรมชาติอะ
ใช่ เขาทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอามาจัดให้มันเป็นระบบนะครับแล้วก็หาเรื่องตลาดในการที่จะไปจำหน่ายให้ชัดเจน
อ่า ยิ่งของพวกนี้คนในเมืองต้องการอย่างยิ่งแพงนิดหน่อยก็ยังเป็นที่ต้องการและแย่งกันด้วยนะ
ใช่ ใช่ผมว่าจริงๆตรงนี้ทำได้นะถ้าผู้มีอำนาจขนาดนี้
ใช่
จะคิดสักนิดหนึ่งว่าสมมติว่าจังหวัดนี้เราเคยได้ยินไง กบอร่อย
อ่า
บางทีบอกมีอะไรนะไอ้ตัวแปลกๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เราก็
แมลงก็ได้
แมลงก็ได้
เห็ด
ฮะ
แล้วแต่ตามสภาพอากาศ
แล้วก็แลกเปลี่ยนก็ได้นะครับทำให้เป็นรูปแบบของสังคมซึ่งผมว่ามันเหมาะกับประเทศไทย
อืม ใช่
นะฮะ
ยังไงคนก็ต้องรับประทานอาหารนะมันสุดยอดแล้วใครคุมอาหารได้ก็คุมโลกได้
ใช่
นะครับ
ครับ
อืม
นั่นก็คือร้านที่2ของเรา
อ่ะ ปลาดิบ
ปลาดิบส่วนร้านที่ 3เป็นร้านที่อาจารย์กบโปรดมากเลยใช่ไหม
ผมชอบ หนึ่งคือแถวนั้นคุ้นตลาดเทวราชกุญชรและไม่นึกว่าพอเข้าไปสุดวัดแล้ว
ฮะ ฮะ
เคยไปให้อาหารปลาแต่ไม่ได้เหลียวมองรู้ว่ามีร้านอาหาร
ใช่คือร้านนั้นผมไม่ได้บอกอาจารย์นะเราไม่ได้เตรียมมันก่อนผมพาอาจารย์ไปอาจารย์ตกใจอ่ะ
พอหา เออ ไม่ ไม่รู้ เออผมจำได้คุณไปทำบุญอ่ะวันนั้นอ่ะเออทำบุญเสร็จได้รับประทานอาหารอีกแล้วก็
ใช่วันเกิดพอดี ครับ
เลี้ยงอาหารปลาอีกปรากฏข้างๆเป็นร้านอาหารที่ไม่ใช่สักแต่ว่ามีเพราะว่าเกิดจากการที่รักและชอบทำอาหารก็เลยมาทำ
ใช่ ใช่
แล้วก็ศึกษาอย่างดีว่าแต่ละ เมนูเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากอะไรใช้อะไรซื้อที่ไหนออกมารสชาติ สมควรแล้วที่คุณเลือกไปถวายพระ
กะปิต้องมาจากชุมพรกุ้งชุมพรนะฮะ
เออ ครับ
วัตถุดิบต้องมาจากใต้ชัดๆแท้ๆเนี่ยอันนี้ดีมากคุณสตีฟ
ใช่ บรรยากาศดีมาก
ร้านสตีฟครูซีนที่ตลาดเทเวศ
ฮะ ตลาดเทวราช
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูร้านที่เหลือนะครับแล้วก็มีร้านในใจ
ฮะ
โปรดร้านโปรดของจานกบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเบรกนิดนึงแล้วกลับมา
อ๋อเหรอ
กับปีใหม่ออฟโรดครับ